ฮัลโหลสุกายกับผมเชียร์เอ็ก Bon Ball นะฮะวันนี้อยู่ในเกม Modern Warship อีกเช่นเคยนะครับ หลังจากที่ผมสลับเกมลงไปบ้างนะ เพื่อเพิ่มสีสันให้กับช่องหน่อยหนึ่งนะครับสำหรับใครที่ติดตาม Golden Spatula อยู่ก็เชิญไปติดตามในคลิปล่าสุดที่ผมทำห้าบาทสามดาวได้เลยนะครับสำหรับวันนี้มาทำอะไรครับ วันนี้มีโหมดมาใหม่นี่ใช่ไหมโหมดชื่อว่าโหมดสงครามเวหากติกาเขาก็คือเอาเรือนะครับต่อสู้แบบ สามสาม เฉพาะเรือบรรทุกเครื่องบินเรือบรรทุกเครื่องบินทิ้งระเบิดและเรืออื่นที่มีเครื่องบินที่สามารถเข้าร่วมได้นะเป็นเวลาสิบ สิบนาที แต่ละทีมมีคะแนนสามร้อยห้าสิบนะครับเมื่อเริ่มการรบทีมศัตรูถูกหักคะแนนหากเรือหรือเครื่องบินถูกทำลายชัยชนะจะมอบให้แก่ผู้ที่ทำลายฝ่ายตรงข้ามเสียคะแนนทั้งหมดหรือเวลาหมดรบหมดก่อนซึ่งแน่นอนเลยถ้าพูดอย่างนี้ปุ๊บเรือที่มีเครื่องบินหรือโดรนนะครับผมนึกอยู่ลำหนึ่งที่แม่งโกงชิปนะฮะสำหรับผมนี่ก็คือเป็น destroyer ที่ขับเคลื่อนความเร็วได้ยี่สิบสี่น็อตก็คือ เอช เอ็ม เอส ยู เอ็กซ์ วี Combatant นะเป็นของอังกฤษนั่นเองซึ่งหมายความว่าไงหมายความว่าอย่างนี้เรือที่มีเครื่องบินเราจะเสียเวลาเอาเครื่องบินไปยิงกันทำไมในเมื่อเรามีเรืออย่าง Destroyer ก็จะมี เอฟ เอส Ocean Avenger อังกฤษก็จะมี Combatant เออญี่ปุ่นก็จะมี yamato เออเอา yamato ไปเล่นว่ะเฮ้ยในเมื่อมันมีขนาดนี้แล้วมันก็ยังมีอีกอันนึง เอ็กคาโนแพนบาตินี่ก็บาตินี่ไปยิงกับเขาเลยสิครับไปชนบันไซซะเลยยังไงก็ได้หนึ่งลำแน่ๆนะยังไงก็ได้หนึ่งลำแน่ๆยังไม่จบ ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ มันก็ไปได้เพราะว่ามันมีโดรนเอาแล้วว่ะใครๆก็โหดทั้งนั้นเลยศึกครั้งนี้ไม่ได้มีแค่เรือบรรทุกเครื่องบินอย่างเดียวแต่มียกพลขึ้นบกหรือไม่ก็เอ็กคาโนแพนอย่างที่ผมบอกไปหรือ Combatant ตัวผมหรือว่าของฝรั่งเศส Ocean Avenger เออ yamato เรือประจันบานยังเข้าร่วมแล้วเพื่อนๆคิดว่ามันจะสนุกขนาดไหนเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่าครับหาเพื่อนเข้าแถวดีกว่าใครจะไปกับผมบ้างมาครับโอ้โหรอเพื่อน spot เลย ยิงเรือบรรทุกเครื่องบินก็อ๋อ yamato ไอ้ห่าเอ้ย งานเข้า โอ้ โอ้ my god หนัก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 จริง ต้องอ้อมไปยิงแล้วครับถ้าอย่างนี้ไม่ได้แล้ว ยิงแต่เราแน่ เอาเปล่าเอาเปล่าไอ้หนู เอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่าเอาหรือเปล่า กันให้ได้นะ กันให้ได้นะไอ้น้อง โอ้มันแรงว่ะเครื่องบินแม่งแรงว่ะ แตกบอกเลยหายหนึ่ง เป็นไงครับ โอ้โห ผมบอกเลยว่า สงครามเวหาไม่เป็นสงครามเวหาก็ตรงนี้แหละ แล้วเราเคลื่อนตัวได้เร็วด้วยนะ คือลายกันดั้มนี่มันเท่จริงๆ โดนเราก็โจมตีเก่งเลยนะครับเนี่ย มาได้สอง แสนหนึ่งอ่ะ เอ้ย ยังโหดนะครับ ยังโหดนะครับผม อะไรทำ damage แรงสุด missile ไปสองแสนปืนระเบิดไปสองแสนครับ ปืนใหญ่ไปสามแสนนะ เออ ส่วนโดรนทำไปอย่างละห้าหมื่นอีก <laughs> เดี๋ยวก็หามันง่ายไป เราก็เลยจะเข็นประจันบาน yamato สักลำหนึ่ง ไปดูครับว่า yamato จะรอดไหม ในเมื่อเราจะเล่นเครื่องบินไปทำไม ในเมื่อเรามีปืนใหญ่ขนาด สี่ร้อยหกสิบ มอมอ อยู่ <laughs> หาตัวมันให้เจอและทำลายมันซะ นี่คือคำสั่งจาก <laughs> จากท่านผู้นำ <laughs> แด่องค์จักรพรรดิ <laughs> จงโจมตีมัน อย่าให้มันรอดไปได้ เจ้าเห็นนั่นไหม เห็นเหมือนที่ข้าเห็นหรือเปล่า ทุกคนจะลุมมาที่เจ้า ได้โปรด ได้โปรด spot ให้กูหน่อย กูจะแตกแล้ว เพิ่มความเร็วนิดนึง เพิ่มความเร็วไปที่ สิบเก้า นอต bomber ลอยเต็มฟ้าไปหมดเลย จะรอดไหมนะ แล้วนั่นมันตี bomber มาเหมือนจะยิงใส่เรา มันตีกลับมาเหมือนจะยิงใส่เรา แต่ไม่เป็นไร จงเชื่อมั่นในพลังเลือดแห่ง yamato แดนอาทิตย์อุทัย เล็งปืน ยิง ยิง ทุกคน เตรียมรับแรงกระแทก หาที่ยืดไว้ ยิง สวยงาม ยิงมันหันกระบอกปืนไปที่ ทิศ สองร้อยองศา ยิงใส่มัน แล้วเราก็จัดการมันอย่างรุนแรง สุดยอดไปเลย สุดยอดไปเลยลูกพี่ เตรียมรับแรงกระแทก เออ แด่องค์จักรพรรดิ <laughs> กูจะตายแล้ว กูเพิ่มความเร็วหน่อย กูเพิ่มความเร็วหน่อยเพื่อน เพื่อน เพิ่มความเร็วนิดนึง เพื่อน เพื่อนยิงสี่ร้อยหกสิบมมไปขนาดนั้น เพื่อนยังไม่แตกเหรอเพื่อน ไม่ต้องแตกแล้ว นี่ครับ เราจะมี เรือบรรทุกเครื่องบินไปทำไม ในเมื่อ yamato เราโหดขนาดนี้ <laughs> ปืนใหญ่ สี่ร้อยหกสิบ มม ยิงไปหกแสนครับ ปืนรองยิงไปสามแสนเจ็ดแล้วก็ปืน ปืนเล็กสุดยิงไปสองแสนนะครับ <laughs> ในเมื่อมันเป็นอย่างนี้ เราจะหนีทำไมในเมื่อเราขับได้เร็วขนาดนี้ บันไซไปเลยครับเพื่อนๆ <laughs> มันตามล่าผมแน่ๆ และแน่นอนทุกลำมันจะพุ่งเป้ามาที่ผม ไม่รู้ว่าผมจะกันได้ขนาดไหน โอ้โห โคตรแรงเลย <laughs> จะแตกแล้วครับพี่น้อง ยังไม่ทันทำอะไรเลย โอ้โห เว้ยกูทำอะไรเลยอ่ะ มันเห็นเราเราไม่เห็นมันวะทำไมเราไม่เห็นมันวะ โอ้เบตินี่นี่คือตาบอดจัดเลย ลา วิการ กูตายแล้วโอ้โหไม่ต้องทำอะไรเลย โอ้มันแห่กันมาหมดเลย ผมว่าไม่ได้การแล้วอย่าไปเล่นมันเลย โอ้โหไปเลยครับ แน่นอนครับเราบินด้วย bomber ก่อนเลย เปิด map หน่อยเร็ว ถือว่าบินได้ความเร็วใช้ได้อยู่นะครับเนี่ย yamato ก่อนเลย อู้บินตั้งนาน yamato ทำอะไรเราไม่ได้ฮะบอกเลย บินวนสักสามชุดเนี่ยได้เลยเนี่ย yamato ทำอะไรไม่ได้ครับบอกเลยเราก็ขิดเหมือนกันนะฮะโหเกือบขิดนะครับ yamato กี่ลำวะเนี่ย เปิดเปิดทำ damage ก่อนเจ็บเว้ยโอ้โหเราแตกเหมือนกันครับ แม่งเอาเราคนแรกเลยวะ <laughs> แต่ก็ทำ damage ไปห้าแสนก็ใช้ได้อยู่ ไปครับลุย อันนี้ สวรรค์เราแล้วแหละ เพราะอะไรรู้ไหมครับ นี่พอด่านกว้างๆอย่างนี้เทียนจีนจะเลียดรีดประสิทธิภาพได้โคตรดีนะครับพี่น้อง โคตรดีเลย เราลืมเปิดเรดาร์ว่ะ อ่าศูนย์สี่เป็นลำแรกที่โดนเราเซตนะครับ โดนไปเท่าไหร่ แสนหกโหไม่ถึงว่า damage อ่าถึงแล้ว เอฟ สาม บินอยู่ไหนเนี่ย คือพวกนายไม่คิดจะเปิด map กันเลยเหรอ ปืนของลอมแบทยิงเครื่องบินได้นะอ่า missile ของฉันอันหนึ่ง ถึงไหมไม่แตกแตกว่ะแต่ฉันไม่ได้ อุยานอฟหรืออินเดียนาวี แตกแน่นายอ่ะ ยิงเน้นๆสามแสนห้าเทียนจินโห ไม่จบเพียงเท่านี้ เขากดถอยเรือนี่เองเรากดลืมกดถอยเรือนะ สวย แล้วเราก็เก็บไปที่สองนะสำหรับเทียนจินลอมแบตเรา เป็นไง จบกันไปเลยสำหรับทุกคนนะครับ <laughs> ก็โหมดเวหาเป็นไงล่ะ โหมดเวหาที่แบบแม่งโคตรเฟี้ยวนะฮะ เวลาเล่นนี่คือทุกคนอยากได้เรือบรรทุกเครื่องบินมายิงกันใช่ไหม แต่แม่งเสือกเอาเรือที่มีเครื่องบินเนี่ยมาอยู่ในเกมได้ แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น มันได้เกิดความมันแบบนี้นะฮะ ซึ่งอ่ารอดบ้างไม่รอดบ้างกันแล้วแต่ลำไปนะครับ อย่างบาตินี่นี่ไม่รอดเลย ผมเอาเก็บเข้า safe เลยนะฮะ ถ้ายังไง เอ เอ ก็กากอยู่แล้ว แล้วก็มาเจอแบบนี้อีกรอดยากนะครับสำหรับบาตินี่ ถ้าเกิดสมมติไปเล่นอาจจะเป็นเป้าใหญ่ให้ศัตรูยิงก็ได้ เพราะว่า เอ เอ มันกันไม่ได้นั่นเอง ส่วน yamato กับ Combatant ผมบอกเลยว่า the best the best ในการโจมตี ส่วนใครชอบเครื่องบินที่โจมตีแบบได้เรื่อยๆเนี่ย ผมก็แนะนำแนะนำอันนี้นะ เออ นี่ในเรือบรรทุกเครื่องบินเนี่ย ผมแนะนำเป็นชานเดอะโกนะครับ ถ้ามีนะ ก็คือชานเดอะโกก็มันมีเครื่องบินสองฝูงอ่ะ คุณเล่นสองฝูงคุณก็ได้จะได้เปรียบหน่อยนะครับสำหรับชานเดอะโกแล้วก็ เอ เอ ก็ดีด้วยเหมือนกัน นี่หลักๆก็ประมาณนี้ครับสำหรับ gameplay ในเรื่องของสงครามเวหาที่เปิดให้เล่นเหลืออีกสองวันนะฮะ ใครก็จะเล่นก็นี่เลยแบบทั้งหมดที่เขาเปิดให้เล่นนั่นเองนะครับ ได้ไม่มี Lost City เก่าแบบรุ่นแรกนะ ถ้ามีอันนั้นเขาคงจะมันน่าดู อ่า แล้วก็อย่าลืมนะครับเอสไตนี่ก็เหลืออีกสองวันเหมือนกัน ก็คือเป็นโหมดเครื่องบินนี่แหละนะครับ เก็บแต้มก็อย่าลืมมาเก็บกันให้ครบนะฮะ พอเก็บกันครบแล้วเนี่ย คุณก็จะมีสิทธิ์ในการรับของทั่วไปพวกฉายาพวกอะไรด้วยนะครับ ถ้าใครขยันเล่นเนาะ แล้วก็ภารกิจของเขาก็มีเหมือนกันตรงนี้เหมือนกับโหมดกลางเดือนเลย แล้วก็มาสุ่มอะไรครับ สุ่มพวกตั๋วพวกอะไรเนี่ยไปซื้อของใน shop อีกทีนึงนะ แล้วก็ skin ต่างๆมากมายนี่ น่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะ ยังไม่จบครับ ไปที่ร้านค้าถ้าได้แต้มเยอะก็ก็สามารถมาซื้อพวกนี้ไง ก็ดีไหมครับนะ ส่วนผมถ้าผมอยากได้ก็คือผมอยากได้นี่เลยเอาอักยากับ เอช วี จี พี นะครับ ถ้าใครมี เอช วี จี พี ก็จะเฟี้ยวหน่อยนะครับ แล้วก็ใครเติมก็สายนี้เลย booster ก็อันนี้เลย ส่วนการแลกก็คุณมีอาร์ตคอยคุณก็ไปแลกได้เลยนะครับ อย่างผมไม่มีอาร์ตคอยติดลบเก้าเก้าเก้าก็แลกไม่ได้นะครับ <laughs> อีเวนต์ก็ประมาณนี้เพื่อนๆสำหรับใครชอบอีเวนต์นี้เนี่ยต้องรีบมาเล่นเลยนะ เพราะว่ามันเหลืออีกสองวันเอง ซึ่งนานๆเขาจะปล่อยโหมดแบบนี้มาทีให้เราคลายเครียดกับเกม Modern Warship จริงๆนะครับ ไม่ใช่ว่าเครียดกว่าเดิมนะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมมาถึงตอนนี้อย่าลืมนะครับกิจกรรมครบรอบสี่ปีของ Bon Ball เนี่ยจะเริ่มลงทะเบียนสิ้นสุดการลงทะเบียนเนี่ยวันศุกร์นะครับที่สิบ สิบอะไรนะหรือวันที่แล้วเนี่ย สิบสามนะครับแล้วมาสรุปเรือกันว่าจะแจกอะไรนะฮะแล้วเตรียมความรู้เรื่องเกม Modern Warship แล้วก็เรื่องของผมให้เยอะๆนะครับเรื่องของ Bon Ball นะเกม Modern Warship ก็ส่วนหนึ่ง Bon Ball ก็ส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะมาแจกอะไรโปรดติดตาม ตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับผมอ่านบ้างไม่อ่านบ้างแต่พยายามอ่านทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ขอบคุณผู้สนับสนุนที่กดสมัครสมาชิกด้วยนะครับขอบคุณมากครับโชคดีเจอปืนใน อี พี หน้าครับสวัสดีครับ